เราได้เคยนำเสนอวิธีการ โยนสิ่งผิดปกตินะครับ หรือว่า throw exception เนี่ยนะครับ ในการ ตรวจสอบ ค่าของพารามิเตอร์นะครับว่าถูกต้องตามข้อกำหนดหรือไม่ ถ้าผิดเราก็ไม่ควรจะทำต่อใน method นะครับ ก็ควรจะแจ้ง เหตุการณ์ สิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นให้กับผู้เรียก เพื่อผู้เรียกจะได้ จัดการหรือว่ารับผิดชอบอะไรต่อไปก็แล้วแต่เขา แต่ภาระของเราก็คือเราพบปัญหา ก็แจ้งให้ทราบ อย่างเช่นตัวอย่าง method ฝากเงินใน class bank account นะครับ เรารับ ตัวแปร AMT เป็น double นะครับ มาเป็นพารามิเตอร์ให้กับการฝากเงินนะครับ วิธีง่ายๆก็นำเอาจำนวนเงินที่จะฝากเนี่ยนะครับ บวกเข้าไปในยอดเงิน ดูเผินๆแบบนี้ก็ถูกต้อง แต่ ต้องระวังนะครับว่าการฝากนี่ไม่ควรฝากจำนวนลบ ถ้าฝากจำนวนลบนี่ความหมายของคำว่าฝากก็ผิด กลายเป็นถอนไปนะครับ ซึ่งก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกำหนดของ method deposit บอกว่า AMT นะครับ ต้องเป็นจำนวนบวกหรือศูนย์นะครับ ดังนั้นเราก็แค่ตรวจสอบท่านเองตอนต้นนะว่าถ้า พารามิเตอร์ที่เราได้รับนะครับ มีค่าเป็นจำนวนลบเราก็จะ โยนเลย นะครับ ขั้นตอนการแจ้งสิ่งผิดปกตินะครับ ก็คือสร้าง Object ก่อน สร้าง Object ที่แทน Exception ที่เกิดขึ้น นะครับ ถึงตอนนี้เราก็คงจะทราบแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เราเขียนกันมาในตอนต้นๆเนี่ยนะครับ new อะไรเนี่ยนะครับ ความจริงก็คือการสร้าง Object ของ class illegal argument exception นะครับ พอสร้าง Object เสร็จปั๊บก็ใช้คำสั่ง throw ในการโยนกลับไป นะกลับไปเลย ผู้การทำงานของ method นี้ก็สิ้นสุด นะครับ ระบบก็จะพยายามหาละว่าจากลำดับของการเรียก method จนกระทั่งถึง deposit เนี่ยนะครับ มีตรงไหนบ้างที่ ขอรับผิดชอบขอจัดการ เหตุการณ์ exception แบบนี้แบบที่เรียกว่า illegal argument exception นะครับ ถ้าไม่มีใครรับผิดชอบเลยนะครับ โปรแกรมก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็จะแสดงข้อความของ exception นี้ทางจอภาพ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งผิดปกติที่เราโยนกันเนี่ยนะครับ ก็คือ object นั่นเอง โดยระบบ Java บอกว่า Object ที่เราจะโยนกันได้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ Object ทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะ new ลูกบอลแล้วก็โยนไปนะครับ มันนี่ทำไม่ได้นะครับนะหรือว่า new d window แล้วโยนไปนะครับ new bank account แล้วโยนไม่ได้ เพราะเขากำหนดไว้ว่า Object ของ class ที่เป็นแบบ throwable เท่านั้น จึงจะโยนได้ Throwable เนี่ยนะครับใน Java เนี่ย เป็นชื่อคลาสมาตรฐานคลาสหนึ่งครับ ที่ถูกกำหนดไว้ตายตัวไว้ละ ว่า คลาสที่เป็นลูกหลานของเขาเนี่ยนะครับที่เป็นคลาสลูกคลาสหลานนะครับหรือว่าเหลนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ของ Throwable เนี่ย ระบบ Java จะยอมรับ ให้สามารถสร้าง Object แล้วอยู่หลังคำสั่ง throw ได้ นั่นก็คือ สรุปว่าคลาสที่จะผลิต Object เพื่อโยนได้นะครับต้องเป็นคลาสที่เป็นลูกหลานของ Throwable นะเท่านั้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับลำดับชั้นของการ รับทอดนะครับ โดยมี Throwable เป็นบรรพบุรุษ แต่ที่แสดงให้ดูตรงนี้นะครับความจริง Throwable ก็จะมีข้างบนอีกนะครับก็คือ object นะครับแต่ขอไม่แสดงให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับนะเราจะเห็นว่ามีหลากหลายนะครับกิ่งก้านนะครับ แต่ความจริงมีความหมายนะครับแต่ละกิ่งแต่ละก้านเนี่ยนะ แต่นี่เราก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ illegal argument exception เห็นไหมครับ ถ้ามองขึ้นไปมันก็เป็น throwable นะครับเราก็เลย new object ของ class นี้เราโยนได้ IO exception นะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นเราก็เคยเจอมาตอนการอ่านแฟ้ม ตอนนี้เวลาจะโยน เราในฐานะที่เจอเราเขียน method เราเขียนคำสั่งแล้วเรามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับค้นพบเหตุการณ์ซึ่งคิดว่าผิดปกติละ method ของเรานี่น่าจะทำงานไม่ได้เราต้องรีบโยนละ เราต้องเลือก คลาสนะครับที่จะมาสร้าง Object แล้วโยน ให้มันถูกหน่อยให้มันถูกต้องตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ชื่อคลาสเนี่ยนะ ที่เขาตั้งกันเนี่ยนะครับ มันบ่งบอกถึงประเภทของสิ่งผิดปกติ ประเภทของ exception ที่เกิด ถ้าเราเลือก ที่จะสร้าง object ให้ถูกคลาสเนี่ยนะครับ ผู้ตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นความผิดแบบนี้นั่นเองแบบนั้นนั่นเอง เป็นความผิดเพราะ ชื่อเว็บเซิร์ฟเวอร์ไม่รู้จักอ๋อเป็นความผิดเพราะ ตัวแปรที่ส่งไปในพารามิเตอร์ไม่ถูกต้องอ๋อเป็นความผิดเพราะแฟ้มหาไม่พบ ประเภทของคลาสเนี่ยนะครับชื่อคลาสเนี่ยนะครับจะบ่งบอกครับถึงสิ่งผิดปกติ แน่นอนครับนั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Throwable ต้องมีลูกหลานแตกกิ่งแตกก้านมากมายนะครับ เราเคยนำเสนอมาว่า exception เนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับไอ้3ประเภทนั้นอ่ะก็แสดงด้วยสี3สีเนี่ยครับคือสีเขียวสีม่วงกับสีเหลืองนี่เอง โดยกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มของ exception ที่แทน เหตุการณ์ที่น่าจะ มีสาเหตุมาจาก การที่โปรแกรมมีความบกพร่อง มีบั๊ก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเราเขียนนะครับ method อยู่เนี่ยครับแล้วเรา if อะไรบางอย่างเราพบว่าเฮ้ย มันไม่ถูกนี่นะฮะ ข้อตัวเลขตัวแปรตัวนี้ควรจะเป็นเลขคี่เท่านั้นนี่แล้วทำไมอยู่ดีเป็นเลขคู่อ่ะ นะครับแสดงว่าโปรแกรมข้างบนเนี่ยต้องส่งค่าอะไรผิดๆไปแน่เลยโปรแกรมข้างบนต้องมีบั๊กแน่ เราก็ต้องเลือกอะไรบางอย่างสักคลาสหนึ่งในคลาสเนี่ยครับที่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วโยนกลับไป มันจะได้เป็นที่รู้กันนะครับว่าอ๋อเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นบั๊กของโปรแกรม อย่างเช่นกรณีการตรวจสอบพารามิเตอร์นะครับว่าผิดต้องผิดกฎผิด ไม่ถูกตามข้อกำหนด นะครับแล้วเราโยน illegal argument exception เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง ในกลุ่มสีซึ่งตุกกลุ่มนี้นะครับก็จะให้สังเกตว่า เป็นกลุ่มซึ่งเป็นลูกของคลาสพิเศษคลาสหนึ่งครับชื่อว่า runtime exception นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราโยนแล้วก็ตามที่เป็นลูกของหรือหลานเนี่ยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ข้างล่างเนี่ยนะครับของ runtime exception มักจะสะท้อนถึงการที่โปรแกรมมีบั๊ก อันนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสีม่วง นะครับกลุ่มนี้จะแทน exception ที่ เกิดขึ้นนะครับที่แทนสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับนอกเหนือการควบคุมของโปรแกรม นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงการที่สภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับ ไม่ตรงตามที่คาดเอาไว้ อย่างเช่นเราอยากจะต่อกับ อินเทอร์เน็ต นะครับเพื่อที่จะต่อไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งนะครับก็เขาก็เกิดสภาวะ exception เกิดมาบอกว่า unknown host นะครับอย่างนี้ก็แสดงว่า เครื่อง ที่เราอยากจะต่อด้วยเนี่ยมันต่อด้วยไม่ได้ อันนี้เราไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะโปรแกรม มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรานะครับนะ host เขา เว็บเซิร์ฟเวอร์เขาทำงานไม่ได้โปรแกรมเราก็ได้แต่รับทราบนะครับและอย่างมากก็อาจจะมีการจัดการเกี่ยวกับเหตุการณ์อย่างนี้หรือกรณีที่เปิดแฟ้มแล้วแฟ้มหาไม่เจอเนี่ยนะครับนะมันเป็นเรื่องที่คงจะโทษโปรแกรมไม่ได้นะครับว่าเขียนโปรแกรมผิด นะครับแต่ exception แบบนี้ถ้าเกิดเราต้องรีบหามาตรการรองรับต้องมีวิธีจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จะเห็นได้ว่าถ้าเราคิดถึง2 exception แบบนี้เนี่ยนะครับสีเขียวเนี่ย เราต้องไม่ให้เกิดนะครับโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยนะครับในที่สุดแล้วก่อนที่จะนำไปใช้งานเนี่ยนะครับต้องไม่ให้เกิดเพราะถ้ามันเกิดก็แสดงว่าโปรแกรมยังมีบั๊กอยู่ ในขณะที่สีม่วงเนี่ยนะครับจะเป็นแบบที่ เราคาดว่าอาจจะเกิดได้ครับถึงแม้ว่าโปรแกรมเราจะเขียนถูกต้องก็ตาม exception แบบนี้ก็อาจจะเกิดได้เพราะมันนอกเหนือการควบคุมของโปรแกรมนี่ครับ Exception ประเภทนี้ก็จะเป็น exception ประเภทที่เป็นลูกหลานของคลาสพิเศษคลาสหนึ่งชื่อว่า exception นะครับ ชื่ออย่างนี้เลยนะครับ ตรงเลยชื่อว่า exception นะฮะเพราะฉะนั้นคลาสลูกหลานของเขาเนี่ยนะครับของคลาสนี้ก็จะเป็นกลุ่มประเภทนี้นะครับ ยกเว้น ลูกหลานอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้จะไม่ใช่นะครับ นะอันนี้เป็นกรณีพิเศษสำหรับฝั่งนี้ นะครับ และนี่ก็เป็นกรณีพิเศษสองอีกฝั่งหนึ่ง สำหรับ exception ประเภทสุดท้ายนะครับคือประเภทที่เกิดจากตัวระบบ Java เองนะครับ ไอแบบนี้เนี่ยเราคงจะไม่เป็นผู้แจ้งแน่นอนครับนะเราคงไม่ได้อยู่ดีทำงานของเราไปแล้วบอกโอ้ นะครับ ตัวเครื่อง Java มีปัญหานี่เราคงไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้ผู้พัฒนาระบบ Java เป็นคนแจ้งเองก็แล้วกัน นะครับ ยกเว้นว่าเหตุการณ์เมื่อเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็อาจเป็นไปได้ครับว่ามาจากความบกพร่องของโปรแกรมนะครับ เช่นมีการเรียก recursive ตัวเองจนไม่มีวันรู้จบอะไรเงี้ยนะครับ stack ก็เลย overflow ตอนนี้คำถามก็คือว่า เอ๊แล้ว exception เนี่ยนะครับ เราจะโยนตัวไหนล่ะ นะเพราะมีตั้งหลายตัว นะครับ อันนี้เราก็จะขอแจกแจงออกมาสัก 6 ตัวที่ มีคนใช้กันมากเหลือเกิน นะครับเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่แทนเหตุการณ์ทั่วๆไปที่เกิดขึ้นได้ ก็จะขออธิบายในแต่ละกรณีนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกครับ ก็คือ illegal argument exception นะครับ นี่ก็คือสิ่งผิดปกติที่ argument ที่ได้รับ ใน method นะครับ มีค่าผิด นะซึ่งอันนี้เราเคยเจอมาแล้วนะครับ ก็ตอกย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น กรณีคลาสบัญชีธนาคารนะครับ method deposit เราก็ตรวจสอบซะก่อนนะครับว่า parameter หรือ argument เนี่ยได้รับถ้าค่ามันผิดกฎเราก็โยนนะครับ เพราะฉะนั้น การโยน illegal argument exception ก็มักจะโยนในกรณีที่ parameter นะครับหรือ argument เนี่ยมีค่าซึ่งไม่ตรงตามข้อกำหนดนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ เลือกโยนประเภทนี้ได้เลยครับ แบบที่ 2 เรียกว่า illegal state exception อย่างนี้คือสิ่งผิดปกติซึ่งสถานะของ object นะครับหรือข้อมูลภายใน object เนี่ยนะครับ มันไม่พร้อมที่จะให้บริการ มันผิด มันเลยให้บริการไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ในกรณีของ บัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ method withdraw นะครับ method withdraw นอกจากเราจะต้องตรวจสอบนะครับว่าAMT นะครับห้ามเป็นจำนวนลบแล้วนะครับนะคือถ้าเป็นจำนวนลบก็แสดงว่าอะไรครับ มันผิดเราก็จะโยนแบบ illegal argument exception ใช่ไหมครับ แต่เราต้องตรวจสอบกรณีซึ่ง ปริมาณเงินที่เราอยากจะถอนเนี่ยนะครับ มันถ้ามันเกินยอดเงินที่เรามีถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าตัว Object บัญชีธนาคารเนี่ยอยู่ในสภาพซึ่งไม่พร้อมให้บริการกับค่าที่เขาป้อนมานะครับ อย่างนี้ก็คือ state ของ Object เนี่ยมันไม่พร้อมนะมันผิดมันไม่ถูกต้องตาม method ที่จะให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะโยน illegal state exception นะครับ แล้วก็บอกสาเหตุไปนะครับ ว่าตอนนี้มีเงินอยู่เท่านี้ คุณจะถอนเท่านี้มันทำไม่ได้ นะครับ นะความจริงตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อนะครับว่า AMT อย่าเป็นลบเลขลบนะครับ อันนี้ไม่ได้แสดงให้ดู นะเพราะฉะนั้นสภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ อย่างเช่น Object หนึ่งเนี่ยนะครับมีไว้เก็บข้อมูล นะครับ มีไว้เก็บข้อมูลแล้วอยู่ดีๆเราก็บอกว่าอยาก จะขอข้อมูลอะไรบางอย่างจากเขาเนี่ยนะครับนะแล้วเขาไม่พร้อมที่จะให้บริการตอนนั้น เขาก็มีสิทธิ์ที่จะโยน exception แบบนี้ได้นะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะสภาพ exception ทั่วไปเนี่ยมันจะตกอยู่ใน 2 กรณีนี้เท่านั้นเองครับ กรณี illegal argument exception กับ illegal state นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเราก็จะมันก็จะมีบาง exception ที่เจาะจงไปในแต่ละกรณีนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง ประเภท no such element exception นะครับ อันนี้ก็จะตกอยู่ในประเภท illegal state เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติเราอยากจะขอข้อมูลอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามีคลาสชื่อว่า sequence นะครับ sequence เป็นคลาสที่คล้ายๆกับว่า เก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลภายในเป็นลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูภายในมันจะเป็น array นะฮะ สมมติตรงนี้มี array data นะครับ data ชื่อ array of int แล้วใน sequence เนี่ยมี method ชื่อ max นะครับ เพื่อให้บริการขอค่ามากสุด นะฮะ ขอค่ามากสุดจาก sequence นะครับ จากลำดับที่เขาเก็บอยู่ ตอนนี้ถ้าเกิดตอนที่กำลังอยาก อันนี้คือการขอการหาค่ามากสุดนะครับ แต่ก่อนจะหาค่ามากสุดเนี่ย เราควรจะตรวจสอบครับว่ามันมีข้อมูลสักตัวไหมให้หา ถ้าไม่มีข้อมูลสักตัวเลยนะครับ มันก็จะตกอยู่ในสภาพของการที่ object sequence ของเราเนี่ยอยู่ในสภาพซึ่งไม่พร้อมจะคืน ก็ไม่รู้จะคืน max อะไรนี่ครับ ในเมื่อมันไม่มีข้อมูลนะก็คือ array ตรงนี้มีค่าศูนย์ นะมีศูนย์ช่องนะครับ มีศูนย์ช่องก็ย่อมไม่รู้จะคืนตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้เราก็อาจจะตรวจสอบนะถ้า data จุด length เท่ากับ0เราอาจจะโยน illegal state exception ก็ได้นะครับ หรือ ในกรณีนี้ถ้าเราโยนแบบ no such element exception เนี่ยนะครับ ก็จะ แสดงสภาพของ object ได้ดีกว่าแบบคำว่า illegal state นะครับ illegal state ก็จะเป็นคำทั่วๆไปมากกว่า no such element นะครับ no such element ก็จะแปลว่าก็ไม่มีไอ้เจ้าข้อมูลที่คุณต้องการน่ะ นะครับ แล้วเราก็บอกเหตุผลไป นะ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะแจงได้อยู่ใน illegal state นะครับ มาดูกรณีนี้นะกรณีนี้เหมือนกันอีกละผมมีข้อมูล ผมมีคลาสชื่อ sequence นะครับภายในเก็บข้อมูล นะ ซึ่งเป็น array นะนี่เก็บอยู่ภายในนะครับคนที่เราใช้งานเราภายนอกก็ไม่รู้หรอกครับเราเก็บอยู่ด้วย array เพราะเรา private ไว้ ส่วนผมมี method ชื่อ get นะครับ get ตัวที่ i แล้วก็จะคืน int กลับไปให้ นะครับแน่นอนครับถ้า i เนี่ยนะครับมันอยู่นอกช่วงนะ i เนี่ยมันน้อยกว่า0นะครับหรือ i เนี่ยนะครับมันมากกว่า หรือเท่ากับ length นะครับตรงนี้พิมพ์ตกไปตัวนะครับ เราก็ จะถือว่า i เนี่ยนะครับ เป็น ค่าของพารามิเตอร์ที่ผิดก็ได้เป็น illegal argument exception ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะขอโยนแบบ index out of bound exception เนี่ยก็น่าจะ ใกล้กว่านะครับใกล้กว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะ illegal argument นี่มันกว้างเกินไปนะครับคนทั่วไปก็อาจจะโยน index out of bound exception แล้วก็บอกค่า i ไป นะครับ อีกแบบหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นแบบที่จัดอยู่ได้อยู่ใน illegal argument เหมือนกันนะครับนะพารามิเตอร์ที่ส่งมาเนี่ยมันผิดนะครับคือพารามิเตอร์ที่มันส่งมานะครับเป็น null ตัวอย่างเช่นนะครับผมมี bank account อีกแล้วนะครับ bank account นี่ method transfer to ใช่ไหมครับนะโอนเงินนะอยากจะโอนเงิน จากบัญชีเรานะบัญชีนี้นะก็ถอนซะก่อนแล้วก็ไปฝากในบัญชี to นะครับที่เขา ส่งมาให้ นะแล้วก็ส่ง AMT มาให้แต่ถ้าผู้เรียกนะครับด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าบั๊กของโปรแกรมเขาเนี่ยนะครับเขาส่ง null มา เขาส่ง null มาเนี่ยนะครับถ้ามันมาเรียก null ที่นี่นะครับก็จะเจ๊งนะครับ นะนี่ก่อนที่มันจะเจ๊งอย่างนี้นะครับเราขอเจ๊งแบบ แนบเหตุผลไปด้วยนะครับเราบอกถ้า to มันเท่ากับ null นะครับเราก็ขอโยน null pointer exception แล้วก็บอกเหตุผลไปครับว่า transfer to null นะซึ่งมันไม่ถูกนะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร นะครับและนี่ก็เป็นประเภทที่เกิดขึ้นนะชื่อนี้ก็เป็นชื่อมาตรฐานทั่วไปเหมือนกันนะครับจะสังเกตว่าชื่อมาตรฐานทั่วไปที่เราใช้มาตลอดเนี่ยนะครับชื่อ exception มันก็จะสีแดงครับเพราะมันเป็นคลาสมาตรฐานใน Java แบบนี้ก็เช่นกันครับเราจัดว่าตกอยู่ในกรณีของ illegal argument ได้เหมือนกันนะครับ และอีกแบบนึงครับที่เราพบบ่อยนะครับนะแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ชื่อก็แปลกๆเหมือนกันนะครับว่าเป็นสิ่งผิดปกติเพราะว่านะครับการดำเนินการแบบนี้นะครับไม่มีให้ใช้ นะอันนี้แปลกเหมือนกันนะครับเหตุการณ์มักจะเป็นอย่างนี้ครับที่เราใช้ unsupported operation exception เนี่ยนะครับ สมมติว่าผมมี คลาสหนึ่งเขียนเอาไว้นะครับคลาสนี้เป็นคลาสนักเรียนนะครับนักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะขอลดรายวิชานะครับนะนักเรียนก็ขอลดรายวิชา S ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาเรียก method drop นะครับก็คือการลดรายวิชา S ตอนนี้ถ้าเกิดเรามีคลาสนักเรียนอีกประเภทนะครับนะเป็นคลาสนักเรียน ที่มีความสามารถพิเศษนะครับนะก็เป็น honor student นะครับ extend student นะก็ปึ๊บขึ้นไปละ นะครับแต่เผอิญสมมุตินะครับสมมุติกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ ไม่มีคำว่าลดรายวิชาครับไม่มีคำว่าถอนครับเนี่ยเสียศักดิ์ศรี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขอ override ขอแทน method drop นะครับไม่ใช้ของคลาสแม่ที่ให้มาครับไม่ใช้นะครับแล้วก็ ไม่อนุญาตให้ใครๆเรียกด้วย นะครับแต่อย่างที่บอกครับที่เคยบอกไปแล้วนะครับว่าการรับทอดใน Java เนี่ยนะครับเราจะได้รับทอดทุกๆ method ที่เป็น Public จาก คลาสแม่แหละครับเราจะเลือกบอกขอไม่รับเนี่ยไม่ได้นะครับขอไม่รับ drop เนี่ยนะครับไม่ได้นะจะบอกว่า honor student ห้ามเรียก drop เนี่ยนะครับไม่ได้ นะครับเพราะยังไงก็รับมาอยู่ดี นะแต่ honor student สามารถที่จะ override การ drop ได้ นะครับโดยทำอย่างนี้ครับเขาอาจจะเขียนไว้ในคู่มือนะครับบอกว่า object แบบนี้ห้ามเรียก drop อย่าเรียก drop เชียวนะอย่าเรียกนะเตือนเอาไว้นะก็อย่าเรียกเอ๊ะ เราเตือนไว้เขาอาจจะเรียกก็ได้นะครับ นะก็แสดงว่าผู้เรียกเนี่ยฝ่าฝืนกฎ ไม่เป็นไร ถ้าผู้เรียกฝ่าฝืนกฎนะครับในเมื่อเราเตือนไปแล้วนะก็อย่าเรียก drop กับ object ของ honor student เนี่ยนะครับเราก็เขียนนี้ลงไปเลยครับปึ๊บ throw new unsupported operation exception ไปเลยใครมาเรียก method เนี่ยนะครับเจ๊งทุกครั้ง นะฮะนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับในการที่จะ เขาเรียกว่า เป็นการ ไม่อยากให้ผู้อื่นมาเรียกคือเป็นการ ห้ามนะครับห้ามให้ผู้อื่นมาเรียก method นี้ใน object เรานะครับเพราะถ้าเขาเรียก เขาเองก็จะผิดไปเลยเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับในเมื่อเราแจ้งเตือนไปแล้วก็ยังทำก็สมควรได้รับผลอย่างนี้ การโยนสิ่งผิดปกติเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการแกล้งกันนะครับ แต่เป็นการบอกครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ ผิดๆเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่โยนไปเนี่ยนะครับมันดีอยู่อย่างครับมันมีข้อมูลประกอบไป3ตัวด้วยกัน ที่จะ ให้ โปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับรู้ พยายามหาสาเหตุนะครับว่าเอ๊ะแล้วผิดเนี่ยมันผิดอะไรผิดยังไงผิดที่ไหนเนี่ยนะครับ เขาจะสามารถสืบได้ครับจากสิ่งผิดปกติที่เราโยนไป บรรทัดสั้นๆเนี่ยนะครับที่ว่า throw new illegal argument exception แล้ววงเล็บแล้วก็ใส่อะไรลงไปเนี่ยนะครับมันได้ผูกข้อมูลไปด้วยนะครับเพื่อให้เราหาบั๊กได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่า exception นี้เนี่ยนะครับถูกส่งทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงระบบและระบบก็แสดงออกทางจอภาพ สมมติเขาแสดงข้อความนี้ สิ่งที่เราดูข้อความนี้นะครับ ไม่ใช่เราดูแค่ได้อารมณ์แค่ว่า อ๋อ มันเจ๊ง อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามมันเห็นนี่เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยมีอยู่ 3 ที่ด้วยกันครับ ที่แรกก็คือมันผิดอะไรนะพอเราเห็นนี่ปั๊บเราอ๋อ illegal argument exception มันบอกประเภทครับนะว่าผิดแบบนี้ก็แสดงว่ามีการส่งไปเรียก method ส่งค่าไปที่ method แล้ว method เนี่ยได้แจ้งแล้วว่ามันผิดข้อกำหนด ค่าของ illegal ค่าของ argument มันผิด เพราะฉะนั้นเรารู้ประเภทละ เรารู้ประเภทของ exception ละนะครับ อันที่สองก็คือ เรารู้สาเหตุว่าทำไมถึงผิดนะ อันนี้ก็จะบอกว่ามันผิดแบบ argument ผิดนะ แล้ว argument ตัวนั้นเนี่ยมันมีค่า-100ไงถึงผิด เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับ อันนี้คือ string ที่ส่งไปเพื่อบอกสาเหตุที่ผิด เพราะฉะนั้นผู้ที่แจ้งเหตุการณ์ผิดปกติเหล่านี้เนี่ยนะครับ ควรจะแจ้งสาเหตุตามไปด้วย นอกเหนือจากที่จะเลือกชื่อคลาสที่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเขาระดับหนึ่ง เขียนสาเหตุไปด้วยครับ เขียนเนื้อในของข้อมูลที่เกิดความผิดไปด้วย ส่งไปให้เขา ผู้อ่านก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าผิดเพราะอะไร อันนี้ผิดอะไร อันนี้ผิดอย่างไรนะครับ แล้วอันที่สามครับ อันที่สามนี่ระบบทำให้เลย ระบบจะแสดงลำดับของการเรียก method นะครับ จนถึงตำแหน่งที่ผิด ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันจะอันที่ผิดล่าสุดเลยนะครับ คือตำแหน่งนี้ครับ นี่คือผิดที่ class bank account นะครับ method deposit นะครับ ถ้าไปดูที่ source code จะผิดที่บรรทัด 22 นะฮะ ใน source code bank account .java ซึ่ง method เนี้ยถูกเรียกมาจาก method transfer to ของ class bank account นะครับ ที่บรรทัด 25 แล้ว transfer to ก็ถูกเรียกจาก method main นะที่ class test bank account ที่บรรทัดที่ 6 เห็นไหมครับ เราสามารถสะกดรอยตามลำดับของการเรียก method เพื่อให้รู้ว่า เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนกันแน่เนี่ย ด้วยองค์ประกอบของข้อมูล 3 อย่างเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเสริมให้โปรแกรมเมอร์นะครับ หาจุดบกพร่องได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบั๊กของโปรแกรมนะครับ หรือในกรณีที่เป็น exception ที่เกิดจากเหตุการณ์นอกเหนือการควบคุมนะครับ ถ้าเกิดปั๊บเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโปรแกรมเรายังจัดการไม่ดีไม่พอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คาดคิดไว้ว่าอาจจะเกิดนะครับ แล้วมันก็เกิดจริงๆ แล้วเราไม่ได้เขียนรองรับเอาไว้ ก็แสดงว่าโปรแกรมเรายังไม่สมบูรณ์ ก็ต้องกลับไปแก้ไข ก็อย่าลืมครับ ขอเน้นย้ำตรงนี้ครั้งหนึ่งครับว่าในฐานะเราจะต้องเป็นผู้แจ้งนะครับ ผู้โยนสิ่งผิดปกตินะครับ ก็อย่าลืมเลือกชื่อคลาสเพื่อที่จะสร้าง Object ที่โยนให้ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งใส่เหตุผลกำกับไปด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ ผู้ดูนะครับ หรือโปรแกรมเมอร์เนี่ยครับหาสาเหตุของความผิดปกติเนี่ยนะครับ ได้ง่ายขึ้นครับ